เพิ่งเห็นครั้งแรกเลยนะ โอ้ย แล้วต่างหูอะไรอ่ะ มีปีกอีกต่างหาก
เจ้าตัวเห็นแล้ว
เฮ้ยมีเขาด้วยอ่ะ
เออมีเขามีหนวดด้วย
มีคิ้วอีกโอ้ตา
คิ้วเข้มด้วยตาคมผมยาว
สาวบางโพมันโก้จริงๆอ่ะ
เสียงมาแล้วมีคนทายได้ไหมว่าใครมาเนี่ย
มีคนทายแล้ว
ทำไมถึงว่าเป็นน้อนน้อนไข่ต้มคืออะไรอ่ะ
<laughs> หนูชื่อน้องไข่ต้ม
ไหนอธิบายหน่อยทำไมชื่อน้องไข่ต้มครับ
ใส่ฟิลเตอร์ปะเนี่ย
ใส่มีดอกไม้ทัดหูด้วย
โอเค <laughs> ตลกมากนะใส่ฟิลเตอร์ เพราะว่าหนูเล่นเรื่องจอมใจอโยธยาใช่ไหม
เออ
แล้วในเรื่องหนูต้องมัดผมรั่วไปทางหน้าเลย
เออเออ
ทีเนี้ยหนูเพิ่งเห็นว่าหน้าหนูอ่ะที่เป็นรูปหน้าจริงๆอ่ะ
เออ เออ
เหมือนไข่ต้มเป๊ะ
เออ
<laughs> พอเก็บออกมาหน้าเหมือนไข่ต้ม
ไหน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 สู้ เออแต่มันก็ใกล้เคียงนะ
หน้าเหมือนไข่ต้มเลยแล้วก็มีแฟนคลับหนูเขาบอกว่าเนี่ยหนูเหมือนหน้าแบบไข่ต้มเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็เข้าไปดูแล้วแบบ
เออ เออ
มันเหมือนจริงก็เลยแบบเออหนูเปลี่ยนชื่อ
เออ
TikTok ว่าไข่ต้มเลยอะ
เออแต่ไข่ต้มผู้หญิงหน้ารูปไข่อ่ะเขาว่าสวยนะอ่าเออเออ
เออเป็นน้องไข่ต้ม
เออ
ไข่ต้มแบบยางมะตูม
เยิ้มเยิ้มหน่อย
ใช่แบบสุกนิดนิดเออ
สวยเยิ้มหน่อยเออ
เข้าใจพูด นี่ใครวาดรูปหนู
อ่ะ เอาให้ทายว่าใครวาดเนี่ย
มีอยู่คนเดียวอะที่กล้าทำขนาดเนี้ย
เออ เออแล้วเล่มเนี้ยพี่อ่ะ
หืม
ออกกฎแจกแฟนคลับไปแล้วด้วยนะหมายถึงว่ามีคำถามแจกแฟนคลับไปแล้วว่า
ทำไม ฮะ นี่จะแจกแฟนคลับเหรอ
ใช่
มีคนอยากได้จริงๆเหรอ
ใช่คำถามไมกี้ตั้งว่าทั้งหมดนักแสดงทั้งหมดในปฏิทินเล่มเนี้ย
ว่า มีกี่คนเหรอ
ภายในปีเนี้ยอายุเท่าไหร่ <laughs> ยาวว่าอายุเท่าไหร่
โอ้ โอ้ หนูคิดว่า มีแต่พันไหม
ใช่พันอัพ
จริง
เออ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเขาส่งให้เหรอเขาส่งอะไรให้เราเหรอ
น่าจะ น่าจะเป็นแค่กุหลาบเอ๊ะว่าทำไมมีแค่กุหลาบอะครับ
อ๋อ เฮ้ย เราเราอยากได้อะไรอะครับเราอยากได้ปลาวาฬเออปะการัง
เออ เอาเหรอ เออไม่เคยได้เลยอะแต่ยะน่าจะได้บ่อย
เอ้ย
เออ
ปะการังปลาวาฬเดี๋ยวนะแล้วคือจะมีใครทายถูกเหรอคะ
คิดว่าแต่ว่าตอนเนี้ยพี่ว่าถ้าเกิดใครทายมาพี่ก็จะจับคนที่แบบทายมาเนี่ยแล้วก็จับฉลากให้อยู่แล้ว สำหรับเล่มเนี้ย
แต่ประเด็นคือมันจะมีคนที่เหมือนแบบเหลื่อมๆนึกออกไหมแบบ
อืมอืม
เขาอาจจะ อายุยังไม่ถึงหรือแบบนับตั้งแต่วันที่ส่งมาอีกวันหนึ่งเขาถึงแล้วอย่างเงี้ยทำไงอ่ะ
เออเออ เออเออเออ
เราจะตัดสินจากอะไรถ้าตัวเลขมันไม่เป๊ะอ่ะ
เดี๋ยวจับฉลากเอา
โอเคโอเค
เออ ทีเนี้ยมีคนบอกว่าหน้ายะเหมือนไข่รูปไข่จริงๆแต่ไข่ไดโนเสาร์นะ
<laughs> ใครบอกมีคนพิมพ์เหรอโอ๊ยอะไรกันเนี่ย
<laughs> จริงๆ <laughs> ไม่ไม่ไหนๆก็ยะก็เห็นรูปตัวเองแล้วยะต้องเซ็นชื่ออันนี้แล้วแหละว่า
โอ๊ย โอ้
มันจะยะแล้วก็ต่อไปก็คือว่า
เดี๋ยวเจอเลย
เออ
คือดูดิ มีหนวดมีเขามีต่างหูมีอะไรเนี่ย
<laughs> ไหนไหนไหนถือโชว์หน่อยถือโชว์ว่าเราโอเคไหมกับกับลูกของเรา
คือลืมลืมลืมการแต่งกายชุดเก่าไปเลยอะรู้สึกว่าตอนนี้มี
เออ
prop อะไรเต็มไปหมดเลยมีผมหน้าไม้ต่างหาก
เออเออ แล้วยะจำไว้นะว่าไมกี้อ่ะใส่อะไรของยะไปบ้างยะก็ต้องไม่เผา
โอเค ไม่เผาอยู่แล้ว
เออรู้สึกจะเดือนสิบเอ็ดหรือเปล่า
ไหนดูซิน่าจะอันนี้เดินสามนี่มันย้อนหลัง
แล้วแล้วรู้สึกว่าอันเนี้ยไมกี้มันเขียนว่าหล่อตัวเองหล่ออยู่คนเดียว
ว่า เขียนตัวเอง
ใช่คนอื่นวาดคนอื่นหมดเลยแต่ว่า
เฮ้ย เฮ้ย พี่พี่
<laughs> ดูสิ
ใครทำ
<laughs> หลายคนมาก
จริงเหรอ
เออ
มีแบบจันเจ้าด้วยอ่ะ นี่ใครนี่
เออ
จีน่า
เออ
จีน่ามีชุดใหม่นะคะ
ใช่
นี่คือชุดใหม่
นี่นี่
เฮ้ย เฮ้ย
เออ ยะยะยอมไม่ได้แล้วแหละ
แล้วนี่ใครวาดไมกี้เนี่ย เอ้ยใครวาดคนอื่นๆนะคะไมกี้วาด
คือไมกี้ว่าทุกคนเลยยกเว้นตัวเองแล้วเขียนว่าตัวเองหล่อเห็นว่าเห็นว่าเห็นว่าเขียนตัวเองหล่อป่ะเนี่ย
โอเค แค่นั้นเองเหรอ
หล่อเออ
คือหนูบอกเลยนะว่า
เออ
ไมกี้อ่ะต้องเจอหนู
เออมา
เออ เดี๋ยวแล้วกันแล้วกัน เอาอันจิ๋วดีกว่า
เออ
เออ ไมกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนว่าเราเรามองว่าไมกี้เราจะต้องแบบว่าเติมอะไรยังไงไปบ้าง
หนูอ่ะหนูกำลังจะแก้เผ็ดไปทีละจุดเออ
อืม เออเออ
จุดแรกเขาเติมหน้ามาให้หนู
เออ
หนูต้องทำผมทรงใหม่เขาก่อน
เออ
เออ
อ่ะมา
มาละ ผมทรงใหม่หนูคิดก่อนนะ หนูคิดว่าไมกี้เขายังไม่เคยมีหน้าม้าทรงบาร์โค้ดเออเขาทำหน้าม้าเต๋อให้หนูแล้ว
อ่า เออเออ
หนูต้องทำทรงบาร์โค้ดให้เขาก่อน
เออ
เดี๋ยวก่อนนะ ทรงบาร์โค้ดต้องมาละ ปาดเป๋อะ
เออเป๋เป๋ข้างเป๋ห่าว
เป๋คุณคุณน่ะ
ฮะ
เป๋อีกคนนึง
ในหนังจีน
อ๋อไม่ใช่ เป๋เล่รู้จักปะ
อ๋อเป๋เล่คือใครอะ คือใครอะ
เป็นเพื่อนกันสองคน คนหนึ่งขาเป๋อีกคนหนึ่งตาเหล่
อ๋อ อ๋อ
เป๋เล่อะ
มีคนบอกว่าเอาคืนเลยครับ
เออ นี่แหละทุกคน
เออ
ทำไงดีอะทุกคน ทำไมมันมีหน้าม้าบาร์โค้ดแล้วมันยังดูดีอยู่เลย
ไม่ได้แล้วมันต้องมีเขานิดนึงแล้วเป็นแบบว่าเหมือนละครตบจูบนิดนึง
ไม่ได้ละ โอเค ไมกี้ทำเคราและหนวดให้หนู เดี๋ยวหนูทำเป็นเคราแบบซานตาคลอสเลย
เออ
เออ มาละ มาละ เออ
เออจะดูดีอยู่ก็ให้มันว่าไป
ค่อยยังชั่วหน่อย รอให้เขาเขียนไว้เลยว่าหล่อเดี๋ยวให้ทุกคนตัดสินกันว่าว่าเสร็จแล้วยังหล่ออยู่ไหมนะคะ
เออ เออ เออ
นี่ เออ แล้วก็ไมกี้เขาเติมหนวดตรงนี้ให้หนูด้วยเดี๋ยวหนูเติมหนวดให้เขานิดนึง
เออเออ เฮียดาเติมเติมหนวดจิ๋มไหม
ลุงแอนพูดเลยออกมา
หนวดจุ๋มจิ๋มไงจุ๋มจิ๋ม
เฮ้ย
ไม่ยดา
มาแล้ว
ยดาไม่เคยได้ยินคำว่าหนวดจิ๋มอะที่แบบสองฝั่งอะ
ไม่เคยอะดิ
อ๋อ
แบบนี้เปล่า ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อได้เลยค่ะ อ่ะแล้วก็เขาเติมอะไรให้หนูอีกเขามีมงกุฎให้หนู
มีมงกุฎกับตุ้มหู
มีมงกุฎ โอเคหนูหนูเติมชฎาให้เขาเลย
เออ ขอชฎาแบบสูงหน่อยนะแบบอืม้
ได หนูว่าจะดาไปไหมเนี่ย
เขาเพิ่งเป็นแบบว่าบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเพราะฉะนั้นมันต้องสูงนิดนึง
เฮ้ย โอเค
<laughs>
ล่างก่อนล่างก่อน
เออเออเออ
คือชฎาเนี่ยมันจะต้องมีลวดลายนิดนึง
เออเออเออ
หนูก็พยายามเนี่ยตกแต่งให้สวยงามนะ
เออ บนหัวชฎาเขียนเลขหนึ่งได้ไหมแบบดีใจกับเขานิดนึงว่าเออเขาได้อันดับหนึ่งอ่ะ
อ๋อได้ นิยมอันดับหนึ่ง
เออเออ
เดี๋ยวก่อนนะจะไปเขียนตรงไหนดีละเนี่ย เฮ้ยหนูว่าเริ่มเหมือน เหมือนเทวดา
เออ
นึกออกปะ
เออ เออเหมือนนะเหมือนในงานพืชมงคลน่ะ
เกียรตินิยม เกียรตินิยมอันดับหนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวเขียนไว้ตรงแก้มเป็นหนึ่งแบบไทย
เออเออ อืมอืม นี่เลขหนึ่งไทย
เออ
<laughs> ใช้ได้
เขียนไว้สองแกะสองข้างเออ
เออแต่
แล้วเขามีปีกให้หนูด้วยไง
เออเออ
หนูใส่อะไรให้เขาดีเนี่ย เขามีปีกให้หนูแล้วอะ
มีคนบอกสนุกจังเลยอีกคนนึงบอกขอกัน <laughs> เออ
ก่อน สนุก สนุกจังเลยเหรอ เดี๋ยวนะเขามีปีกให้หนูแล้วมีอะไรต้มหู
เออต้มหู
โอเคโอเค ต่างหูของไมกี้ก็ต้อง คือมันจะน้อยไม่ได้มันต้องเวอร์วังนิดนึง
อืม เออ
เป็น feel ต่างหูแบบเหมือนแบบมี chandelier
เออ
นี่
เออ
มีความระย้านิดนึงนะคะ
เออเออ
โอ้โหมาละ คือหล่อเลยอะคือบาดใจอะ
เออ
คือหล่อบาดใจอะบอกเลย
เออ
คือผมหล่ออะครับเออ
เออ
มันมีปีกเหรอจะวาดปีกยังไงล่ะเนี่ย
ชอบ
ปีกก็วาดไม่ได้
เขาบอกว่าขอแว่นตาด้วยค่ะอ่านี่แฟนคลับขอแว่นตาด้วย
โอเคเปเล่
<laughs> ไปเลย
มาแล้วใส่แว่นตาดำ
เออ
ใส่อยู่คนเดียวเลยนะคะทั้งแก๊ง
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเริ่มหล่อแล้ว
เออดูดีขึ้นมาเลยอ่ะ
เฮ้ยดูดีเลยดูดีทุกคนทุกคนดูดิ
พี่ตีใหญ่เลยอะ เออ
เอ้ยดูดี หล่อ
เออ พอยัง
อืม ขออีกนิดนึงขออีกนิดนึง
ยังไม่มีปีกเลย
นี่กำลังคิดอยู่ว่าต้องต้องแบบแต่งตัวให้ใหม่นิดนึง
เออ
ชุดนี้มันยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
เออ
คิดก่อน เฮ้ยมันจะมีปีกเหรอไม่ได้อะดิ
เออ
เฮลิคอปเตอร์ก็ไม่ได้เพราะใส่ชฎาแล้วด้วย น้องเปเล่
เออ
อ๋อรู้แล้วไมกี้ไม่เคยใส่ชุดหนึ่ง
เออชุดไหน
เป็นชุด feel แบบเกาะอกเดี๋ยวใส่เกาะอกให้ก่อน
เกาอก เออ
โอเค คือทรงแบบเชฟบะเลยอะ
เออเออ
คือเกาะอกแบบเชฟบะอะ
เออ
เดี๋ยวนะ เป็นแนวแบบชุดเดรสอะ
เออเออ
เฮ้ย ใครบะ พี่สาย
อ่ะ
ได้ละ นิดนึงนิดนึง
เออดูดีดูดี
ถมก่อน อ่า เสร็จแล้วค่ะทุกคน
อ่ะโชว์ผลงานหน่อยโชว์ผลงานหน่อย
โอเค นี่
เป็นจิตรกรฝีมือดี
ถูก
เออ
หล่อ เท่นะคะ ดูมีสไตล์
ให้ให้คำจำกัดความของรูปนี้นิดนึง
อืม พ่อรูปหล่อ พ่อรูปหล่อแบบมีชฎา
<laughs>
เออ
เออ
จบละ
อ่ะจบใครอยากได้ไปใน
ไปไหนไหนคะ
ไปในเขาเรียกอะไรนะใน ไอ จี ของลุงแอดที่ ของไมกี้ที่แบบว่าลุงแอดถามว่าใครอยากได้ปฏิทินเนาะแล้วก็ตอบให้ได้ลุงแอดจะจับฉลากสำหรับคนที่
อืม
ตอบมา เออ
ตอบคำถามมา
ใช่
เดี๋ยวลุงแอดจะจับฉลากว่าใครคือผู้โชคดีได้รับปฏิทินอันนี้ไปนะคะ
ใช่ ใช่อันนี้ไปเลยแล้วก็ทีนี้ก่อนจะไปยดาฝากหน่อยผลงาน จะต้องแบบเป็นสองยุคสองสมัย
จอมใจอยุธยานะคะทุกคนฝากด้วยนะคะ
เออ
จะ on air วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ช่อง สาม กดสามสิบสาม
จริงมาก
ใช่ เป็น เป็นวันของพระสุพรรณกัลยา
เออ
อ่า ซึ่งเรื่องนี้มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับพระสุพรรณกัลยา
เออ
สมัยอโยธยาด้วย
เออ
ญดาเล่นเป็นสอง character นะคะ เป็นคน
เออ
part อดีตแล้วก็ part ปัจจุบัน
เออ รับรองว่ามันดีมากเล่นกับพี่ก๊อตด้วย
ดีมากเล่นกับพี่ก๊อตด้วย
งานนี้
ก็คือแบบบรมครูทางด้านศิลปะการแสดงเก่งสุดๆ
เออ เออ
งานนี้รับรองว่าสนุกแบบ สนุกอะ
ร้องเพลงประกอบละครด้วยป่ะ
เฮ้ย ยังไม่มีนะ
<laughs> อ่ะปิดท้ายอวยพรปีใหม่แฟนๆหน่อย
ไม่ได้ อวยพรเลยเหรอ ก็สวัสดีปีใหม่แฟนๆช่องสาม
เออ ไม่ขอโอมขอโอม
โอมเพียงเหรอใคร
<laughs> เออ
ลุงแอร์มองหนูก็มองด้วยเลย
<laughs> อย่ามองด้วยเด็ก
ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ทุกคนดูช่องสามกดสามสิบสามดูถือกดสาม plus นะคะ
โอเค <laughs> เอากดปิดไม่ยอมปิด เอ้าทำไมไม่ปิดอ่ะ โหยะของแรงอ่ะ